สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พวกเราทีม The Rookie จากคณะบัญชีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยค่ะ
วันนี้นะครับพวกเราทีม The Rookie จะมาแนะนำและแชร์ประสบการณ์การแข่งขัน กรณีศึกษาทางบัญชีระดับประเทศ Thailand Accounting Case Competition ครั้งที่ 5 ประจำปี 2564 ที่จัดขึ้นโดยสภาวิชาชีพบัญชีจะเป็นยังไง ไปดูกันเลยครับ
น้องๆอาจจะสงสัยใช่ไหมครับว่า TACC หรือ Thailand Accounting Case Competition เนี่ยหมายความว่ายังไงนะฮะ Thailand Accounting Case Competition เนี่ยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้น้องๆเนี่ยได้เข้าใจถึงปัญหาในสภาพแวดล้อมจริงของการบริหารธุรกิจนะครับ แล้วก็รวมถึงให้น้องๆเนี่ยสามารถที่จะวิเคราะห์ แล้วก็แก้ไขปัญหานำเสนอแนวทางการนำไปประยุกต์ใช้อย่างเป็นระบบนะครับ ผ่าน Real Business Case นะครับ เป็นโอกาสที่ให้น้องๆเนี่ยได้แสดงให้เห็นถึงทักษะและความสามารถทางวิชาชีพ ผ่านการสื่อสารอย่างสร้างสรรค์และการทำงานเป็นทีมด้วยครับ
ในการสมัครนะคะน้องๆ สามารถติดตามรายละเอียดได้จากเว็บไซต์สภาวิชาชีพบัญชีค่ะ อย่างในปีที่พี่แข่งนะคะ1ทีมเนี่ยจะต้องประกอบไปด้วยสมาชิก 5 คน ซึ่งจะต้องมีอย่างน้อย 3 คนนะคะที่มาจากคณะบัญชีค่ะ และจะต้องเป็นนักศึกษาระดับปริญญาตรีจากสถาบันเดียวกันค่ะ โดยไม่มีการจำกัดจำนวนทีมในแต่ละสถาบันนะคะ ในการแข่งขัน TACC เนี่ยจะมีการคัดเลือก 15 ทีมจากทุกทีมทั่วประเทศ เพื่อเข้ารอบการแข่งขันชิงชนะเลิศค่ะ บอกตรงๆเลยว่าติด 15 ทีมเนี่ยก็ภูมิใจมากแล้วค่ะ ซึ่งตอนปีพี่เจอโควิดค่ะทำให้การแข่งขันเนี่ยจะต้องถูกจัดในรูปแบบของออนไลน์ ในรอบที่1นะคะพี่จะต้องทำคลิปนำเสนอ รวมถึงตอบคำถามสดจากคณะกรรมการค่ะ แล้วก็รอผล 15 ทีมคัดเหลือ 5 ทีม เพื่อเข้าสู่การแข่งขันรอบที่ 2 ค่ะ
สำหรับรางวัลที่จะได้รับจากการแข่งขันนะครับ หากน้องๆผ่านการคัดเลือกเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ 15 ทีมสุดท้าย น้องๆจะได้รับเหรียญรางวัลที่เป็นเหรียญเงินและเกียรติบัตรครับ หรือถ้าหากน้องๆผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศ 5 ทีมสุดท้าย น้องๆจะได้รับเหรียญรางวัลที่เป็นเหรียญทอง โล่รางวัล เกียรติบัตร และเงินรางวัลครับ ซึ่งทีมของพวกพี่นะครับก็ตั้งใจในการแข่งขันครั้งนี้มากๆครับ
ค่ะและทีมของพวกพี่นะคะก็ยังเข้ารอบ 5 ทีมสุดท้ายด้วยค่ะ ค่ะเหตุผลที่พวกพี่เนี่ยได้ทำการสมัครกันนะคะเพราะว่าพี่เนี่ยอยากจะนำสิ่งที่เรียนรู้มามาใช้ในการแข่งขันจริงค่ะนอกจากนี้เนี่ยพวกพี่เนี่ยยังได้มีโอกาสหาความรู้ใหม่ๆซึ่งมาต่อยอดจากสิ่งที่เรียนรู้มาและสิ่งที่พวกพี่รู้อยู่แล้วค่ะนอกจากนี้เนี่ยพี่ก็ยังได้ทำงานเป็นทีมร่วมกับเพื่อนๆด้วยค่ะโดยการแข่งขันครั้งนี้เนี่ยเป็นการเปิดโอกาสให้น้องๆเนี่ยสามารถหาที่ฝึกงานและที่ทำงานกับบริษัทชั้นนำต่างๆรวมถึงสร้างชื่อเสียงให้กับมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยด้วยค่ะ
ในการเตรียมตัวและเตรียมความพร้อมของทีมหลังจากได้รับกรณีศึกษานะคะ ทางทีมได้ทำการนั่งอ่านกรณีศึกษาด้วยกันค่ะ แล้วก็ได้ทำการแบ่งหน้าที่ให้แต่ละคนเนี่ยไปศึกษาอย่างละเอียดในหัวข้อที่ตนเองถนัดค่ะ ซึ่งก็จะมี 6 หัวข้อหลักๆด้วยกันนะคะ นั่นก็คือบัญชี IT การตลาด การเงิน บริหาร แล้วก็ ESG ค่ะ ซึ่งพี่ก็อยากจะแนะนำให้ทุกทีมนะคะ มีสมาชิกที่มีความรู้ความถนัดที่หลากหลายแตกต่างกันไปค่ะ
สำหรับพี่นะครับจะรับผิดชอบในส่วนของเนื้อหาบัญชีครับหลักๆจะเป็นการวิเคราะห์ตัวเลขในงบการเงินครับและวิเคราะห์มาตรฐานรายงานทางการเงินมาตรฐานการบัญชีฉบับที่มีความสำคัญและมีผลกระทบต่อการดำเนินธุรกิจครับซึ่งตอนที่พี่แข่งเนี่ยพี่รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆครับเพราะว่าไม่คิดว่าทีมเราเนี่ยจะเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ5ทีมสุดท้ายได้ครับซึ่งทีมเราเนี่ยก็เป็นทีมที่เพิ่งรวมตัวกันปีแรกด้วยครับ
ค่ะในหัวข้อของพี่นะคะพี่ก็รับผิดชอบทางด้านไอทีค่ะซึ่งพี่ก็ได้นำเทคโนโลยีของบริษัทที่บริษัทมีอยู่เนี่ยมาทำการเปรียบเทียบและวิเคราะห์ถึงความเสี่ยงและโอกาสของเทคโนโลยีที่บริษัทมีอยู่และนำเสนอวิธีการที่ดีที่สุดในการลดความเสี่ยงของเทคโนโลยีนั้นค่ะนอกจากนี้นะคะพี่ก็ได้นำเสนอเทคโนโลยีใหม่ที่บริษัทไม่เคยมีมาก่อนรวมถึงประเมินในเรื่องของความเสี่ยงประโยชน์และงบประมาณเพื่อที่จะช่วยให้บริษัทเนี่ยสามารถประเมินความสามารถในการลงทุนในเทคโนโลยีนี้ค่ะในส่วนของความรู้สึกของพี่นะคะพี่รู้สึกว่าวันนั้นเนี่ยตัวเย็นขาสั่นไปหมดเลยค่ะแต่พี่ก็หายใจเข้าลึกๆแล้วก็standby สำหรับคำถามข้อต่อไปค่ะ
ถัดมาในหัวข้อของพี่นะคะนั่นก็คือการตลาดและการเงินค่ะในหัวข้อของการตลาดนะคะจะเป็นการวิเคราะห์กลยุทธ์ทางการตลาดที่บริษัทมีอยู่ค่ะรวมถึงคิดค้นกลยุทธ์ใหม่ๆให้กับทางบริษัทค่ะซึ่งในรอบของการตอบคำถามนะคะคำถามในหัวข้อนี้เนี่ยจะค่อนข้างเยอะมากค่ะซึ่งพี่ก็รู้สึกตื่นเต้นนะคะเพราะว่าเขาก็ค่อนข้างคาดหวังกับไอเดียของเราด้วยนิดนึงซึ่งพี่ก็เลยแอบเก็งคำถามไปก่อนนะคะแล้วก็พี่ก็เดาใจกรรมการถูกด้วยค่ะ ส่วนในหัวข้อของการเงินนะคะจะเป็นหัวข้อที่มีความยากแล้วก็ช่วยกันทำมากที่สุดค่ะเนื่องจากจะต้องหาความรู้ใหม่ๆค่อนข้างเยอะซึ่งจะเป็นการวิเคราะห์นโยบายทางการเงินของบริษัทรวมถึงวิเคราะห์ความเสี่ยงแล้วก็วิธีการแก้ไขปัญหาให้กับบริษัทค่ะซึ่งพี่ก็อยากให้ทุกคนนะคะเปิดใจในการศึกษาหาความรู้ใหม่ๆจากหัวข้อนี้ค่ะเพราะว่าในหัวข้อนี้นะคะในรอบตอบคำถามเนี่ยคำถามจะไม่ได้มีเยอะมากแต่ว่าจะมีความเจาะลึกของข้อมูลที่เราควรจะต้องรู้ไว้ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะในแต่ละทีมเนี่ยควรจะมีสักหนึ่งคนที่ศึกษาให้รู้ลึกรู้จริงไปเลยนะคะเพราะว่าในการตอบคำถามกับกรรมการเนี่ยเขาจะได้รู้สึกว่าเราเตรียมตัวมาดีค่ะ
ครับผมสำหรับ part ของพี่นะครับพี่จะรับผิดชอบในส่วนของกลยุทธ์ทางธุรกิจนะครับว่าจุดแข็งและจุดอ่อนของบริษัทเนี่ยคืออะไร ครับผมแล้วก็ในส่วนถัดไปเนี่ยพี่ได้มีโอกาสในการที่จะมีส่วนร่วมแล้วก็ใกล้ชิดกับทางทีมบริหารในการเข้าใจถึงแนวทางและวิสัยทัศน์ของบริษัทให้มากขึ้นด้วยครับและสุดท้ายเนี่ยพี่ก็ได้ช่วยในทางทีมคิดแล้วก็นำเสนอกลยุทธ์สำหรับบริษัทในการนำไปปรับใช้ครับถ้าถามในวันนั้นว่าพี่รู้สึกยังไงบ้างในวันนั้นเนี่ยพี่รู้สึกตื่นเต้นมากแล้วพี่ก็พูดเร็วมากด้วยครับ ก็เลยอยากให้น้องๆเนี่ยได้เหมือนใจเย็นลงแล้วก็ตอบคำถามอย่างมีสติครับผม
ในส่วนที่พี่ได้ทำการศึกษานะคะก็จะเป็นเรื่องของปัจจัยใหม่ๆที่มีผลต่อธุรกิจในยุคปัจจุบันค่ะเช่นเรื่องของ ESG ค่ะซึ่ง ESG นะคะเป็นแนวคิดของการดำเนินธุรกิจควบคู่กับการพัฒนาอย่างยั่งยืนค่ะและมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างใหม่สำหรับเราเนี่ยทำให้เราจะต้องศึกษาเรื่องนี้อย่างละเอียดนะคะเพื่อที่จะนำไปต่อยอดเป็นโครงการ CSV ค่ะในการคิดโครงการ CSV นะคะเราค่อนข้างจะต้องใช้ไอเดียอย่างมากค่ะและมันก็จะมีความตื่นเต้นนะคะว่าโครงการที่เราคิดขึ้นมาเนี่ยจะน่าสนใจในสายตาของผู้บริหารมากน้อยแค่ไหน รวมถึงจะสามารถสร้างคุณค่าได้ตรงตามเป้าหมายของโครงการไหมนะคะ ในส่วนของการตอบคำถามคณะกรรมการนะคะ หลักๆเลยคือเราจะต้องสามารถอธิบายรายละเอียดของโครงการของเราได้อย่างชัดเจนค่ะ
พี่ก็อยากจะเชิญชวนให้น้องๆทุกคนนะคะมาสมัคร TACC 2022 กันเยอะๆนะคะ อย่าพลาดโอกาสดีๆกันนะ สมัครไว้ก่อนแล้วมารอลุ้นกันค่ะว่าเคสปีนี้จะเป็นกรณีศึกษาของบริษัทไหนค่ะ
รับรองว่าไม่ยากอย่างที่คิดแน่นอนครับ และไม่ว่าผลการแข่งขันจะเป็นยังไง พี่เชื่อว่าการแข่งขันครั้งนี้จะเป็นประสบการณ์ที่ดีกับน้องๆในอนาคตได้อย่างแน่นอนครับ และสำหรับช่องทางการสมัครนะครับ น้องๆสามารถสมัครออนไลน์ได้ที่เว็บไซต์ของสภาวิชาชีพบัญชี หรือติดตามข้อมูลข่าวสารได้ทาง Facebook Page สภาวิชาชีพบัญชีในพระราชูปถัมภ์ครับ
และพี่ก็ขอเป็นกำลังใจให้น้องๆที่กำลังจะสมัครแข่งขันในปีนี้นะคะ สู้ๆนะคะ
สู้ๆนะครับ หนึ่งสองสาม
จอยอย่างนี้จริงๆเหรอ
จะว่าหรือจะ
หนึ่งสองสามเริ่ม หนึ่งสองสามเริ่ม
สวัสดีครับ
สวัสดี
ครับ น้องๆอาจจะสงสัยกันใช่ไหมครับว่า
แต่น้องๆก็ต้องมองข้างหน้า
พี่ก็รู้สึกตื่นเต้นมากเพราะว่าเขาก็ค่อนข้าง
สุดท้ายได้ครับ เพราะว่าทีมเราเป็น ไม่เอาละเหนื่อยแล้ว
ค่ะ ซึ่งพี่ก็อยากจะเปิดใจให้ทุกคนนะคะ เปิดใจให้ทุกคนนะคะ